มอ
สระอือ มออือ
มออือมือ
ต่อ
ตออีตือ
คอ
คออือคือ
ต่อ
ลออือลือ สออือสือ ก
สระเอา
กออือ
กอเอา
กอเอาเกา ปอเอาเปา
ค่ะ
สอ สออาเสา
ค่ะ ต่อ
มอเอาเมา
อ่ะฮะ ต่อ
กินเหล้าแล้วก็เมา
ใช่ อ่ะ ต่อไปสิ สระอะไรลูก
อ่า
สระอะไรลองดูสิ
สระอาสระอา
ต่อไปสระอะไร
อา
สระโอ
แต่โอ ลอโอโล
นะชี้ชี้มันถูก ตรงไหนกอโอโก นี่สระโอ
กอโอโก ลา ลอโอโล
มอ
ม
มอโอโม
ม มอโอโม
ตัวอะไรคะ
หาโอหู
ค่ะ
ลอโอโล
ต่อค่ะ ต่อไปสระแอ
สอเอ มอเอเม
ต่อ
หอเอเห
ค่ะ
รอเอเล สอเอเส
ต่อไป
สระ
สระอะไรนะจำได้ไหม สระอะไร ตัวสุดท้ายเลย สระเอา
เอา
อ่าน รอเอา
เอาเอาเรา
หอ
พอ พอเอา
หอ หอ
หออาเหา
ทอ
ทอเอาเทา
ต่อ สอเอา
สอเอาเสา
เก่งมาก